สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่อง เกษตร ไทภูครับผม วันนี้อยู่ที่ สวนยางพาราครับผมวันนี้ผมจะมาลอง ปลูกทุเรียนนะครับทุเรียน ทุเรียนตีนภูเขานะครับ ปลูกใส่ บริเวณ ร่องน้ำนะครับตรงที่น้ำมันไหลลงนะครับเป็นเชิงเชิงเขาเชิงเขา ทดลองปลูกนะครับ ทดลองปลูกนะครับคู่กับ ยางพารานะครับห่างกันประมาณ หกเมตร ห่างกับยางหกเมตรนะครับ นี่ยางพารา รุ่นหนึ่งปีนะครับ เอา ทุเรียนมาทดลองปลูกนะครับห่างกับยางหกเมตรนะครับเป็นทุเรียนตีนภูนะครับ โคนนี่ผมก็เตรียมไว้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ เตรียมโคนไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับปูนโคนไว้ ถึงแม้ว่าจะเป็นที่ ราดเชิงเขานะครับแต่ก็ต้องพูนโคนนะครับ เพื่อให้รากเขาเดินไวนะครับดินร่วนราก ทุเรียนจะเดินดีเดินไวนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสแลน บังแดดให้เขานะครับเพราะ ทุเรียนยัง อ่อนอยู่นะครับยังไม่แข็งแรงนะครับ เอามุงสแลนไว้สัก สองสาม เดือนนะครับค่อยเอาออกให้เขาแข็งแรงก่อนนะครับ นี่บรรยากาศ ตรงนี้ก็จะเป็น ร่องน้ำครับร่องน้ำ ร่องน้ำไหลลงมาครับเป็นร่องน้ำไหลลงมาก็มีกล้วย ครับก็ไหลลงไป ถนนด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองปลูกทุเรียนดูนะครับว่าจะได้ผลไหมนะครับ นี่นะครับบรรยากาศสุดยอดนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ บ้านๆนะครับ มีแต่สวนยางพารานะครับสวนยางพารา แล้วก็ภูเขานะครับวิวสวยนะครับ เดี๋ยวทดลองปลูกนะครับ จุดนี้จะปลูกสักสามต้นครับปลูกสามต้น ก็ตอนนี้ก็เป็นต้นนำร่องก่อนนะครับลอง ลงต้นแรกแล้วอีกสองต้นก็ตามมานะครับห่างกันสักหกเมตรนะครับ บนบริเวณนี้นะครับ ตรงจุดอื่นเป็นยางพาราหมดแล้วครับบริเวณนี้เป็นมันเป็นจะเป็นโขดหินนะครับ ขุดลงค่อนข้างลำบากนะครับปลูกปลูกยางค่อนข้างลำบาก ก็เลยเอาทุเรียนนะครับทุเรียนรากเขาจะชอบลอย ไม่ลงลึกนะครับเพราะฉะนั้นมาลองปลูกดูครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูรากทุเรียนกันซื้อมา ต้นนี้นะครับซื้อมาทาง อินเทอร์เน็ตนะครับ ต้นห้าสิบบาทนะครับ สูงประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เซนได้นะครับ เป็น ทุเรียนจากภาคใต้นะครับสั่งมา จากในกลุ่ม ซื้อขายทุเรียนนะครับ สวยเลยนะครับ ต้นห้าสิบบาทนะครับต้นละห้าสิบบาทซื้อมาหกต้นนะครับค่าส่งหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรากนะครับเรามาดูราก สำคัญนะครับราก นี่ เดี๋ยวให้ดูรากนะครับ ขนาดนี้ถือว่า รากยังไม่ขดนะครับเพื่อนดูนะครับ รากเป็น แบบเขาเปลี่ยนถุงเขาก็ตัดรากขดออกนะครับก็เปลี่ยนถุงใหม่ ครับรากใหม่ก็เริ่มออกนี่ขาวๆนะครับคือรากใหม่นะครับ นี่เราก็ไม่ต้องตัดรากขดนะครับวางลงไปเลยนะครับ ก็วางลงไปเลยนะครับ อันนี้คือต่ำไปต่ำไปนะครับ เดี๋ยวดินลงนะครับถือกล้องมือเดียวลำบากนิดนึง นี่นะครับ ก็วางลงไป เราอยากให้กิ่งนะครับเขาชี้ไปทางไหนเราก็วางไปทางนั้นเลยนะครับ นี่กิ่งกระโดงสวยนะครับ บริเวณรากนะครับ ก็ให้เสมอ เสมอกับโคนนะครับ เห็นรากเสมอกับโคนนะครับแล้วก็กบ ดินลงไปเลยนะครับ ถือกล้องมือเดียวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็ เอาแบบ เขี่ยดินบริเวณรอบๆข้างๆใส่เข้าไป ข้างๆกดให้แน่นนิดนึงนะครับเพื่อกันทุเรียนโยก โดนลมทุเรียนโยก เดี๋ยวขอโกยดินใส่แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ บริเวณโคนต้น นะครับ อย่าถมมิดนะครับถมให้พอดี พอดีเบ้าเดิมเขานะครับนี่ดินแดงๆเบ้าเดิม ดินแล้วก็เกลี่ยให้พอดี เดี๋ยวฝนตกใส่มันก็จะชะล้างนะครับ ปลูกอย่างนี้โตไวนะครับเพราะรากเขาจะได้รับ อากาศเต็มที่นะครับถ้าเราไปถมลึกถม ถมลึก รากมีปัญหานะครับ รากมีปัญหาแน่นอนนะครับ นี่ครับผม ให้ดูมุมไกลๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการปลูกทุเรียน ตีนภูนะครับวันนี้ก็ปลูกนำร่องไป หนึ่งต้นก่อนนะครับปลูกนำร่องหนึ่งต้นก่อน ครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะรอดไหมนะครับช่วงหน้าแล้งก็จะทำระบบน้ำให้เขานะครับ เพราะมันเป็นพื้นที่ลาดนะครับเราก็ทางน้ำเราก็ นี่เขียวๆวางอยู่ทางน้ำแล้วก็ต่อสายลงมานะครับ ต่อสายลงมา ใส่ทุเรียนของเรานะครับ เวลา ให้น้ำเราก็แค่เปิดวาล์วนะครับ น้ำก็จะไหลลงมาตาม แรงโน้มถ่วงของโลกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ ต้องเปลืองในเรื่องของ มอเตอร์ ปั๊ม ในการ จ่ายน้ำไม่ต้องนะครับเพราะ ทางน้ำวางบนที่สูงนะครับน้ำก็จะไหลลง ด้านล่างอยู่แล้วนะครับเราแค่เอาน้ำไปเติมใส่ถังนะครับเดี๋ยวจะซื้อถังนะครับ ถังพันลิตรนะครับเป็นถังสีขาวพันลิตรนะครับ มาไว้แล้วก็ คอยรดน้ำให้ทุเรียน ในช่วงหน้าแล้งกันช่วงนี้หน้าฝนก็ ฝนตกทุกวันครับช่วงนี้ฝนตกทุกวัน ครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนมาดู ปลูกทุเรียน บนไหล่เขาบนตีนภูข้างสวนยางพารานะครับ หลังจากที่ผมได้ ปลูก ที่สวนหลังบ้านประมาณยี่สิบต้นได้นะครับ ก็ปลูกปีหกห้าก็อัปเดตให้เพื่อนได้ดูทุกเดือน นะครับวันนี้ก็เลยเอามาปลูก นอกบ้านดูข้างสวนยางพาราดูว่าจะ ได้ผลหรือเปล่าอย่างไรคอยติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วยังไม่กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามช่องเกษตร ไทภูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับช่องเกษตร ไทภู มีกิจกรรมอะไร นะครับที่น่าสนใจก็จะอัปเดตลง YouTube เพื่อนๆได้รับชมครับผม ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรรอติดตามสวัสดีครับ